ข้อหกกำหนดให้ f เป็นจุดโฟกัสของกราฟ เก้า x กำลังสองบวก x ห้าสิบสี่ x ลบ สิบหก y กำลังสองบวก หกสิบสี่ y บวก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ ที่อยู่ในควอดแรนต์ที่สอง และ B เป็นจุดปลายแกนสังยุคซึ่งอยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่ง ถ้าเส้นตรง L ตั้งฉากกับ เอฟ บี และผ่านจุดสี่หก แล้วสมการเส้นตรง L ตรงกับข้อใด อ้าวอันนี้ก็ เป็นโจทย์ในเรื่องของภาคตัดกรวย เขาให้กราฟเรามา สิ่งแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการก็คือ ให้เราหา เส้นตรงที่มันตั้งฉากกับ เอฟ บี แล้วก็ผ่านจุดสี่หก แล้วก็ให้หาสมการเส้นตรงออกมา สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราก็ต้องดูจากกราฟที่โจทย์ให้มาใช่ไหมว่าโจทย์ให้กราฟอะไรเรามา มาเริ่มดูเลย น้องๆบางคนเริ่มเห็นแล้วว่ากราฟนี้คือกราฟอะไร ดูสิ น้องๆคิดว่ามันเป็นกราฟอะไร เห็นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบแบบเนี้ย เดาไว้ก่อนเลยว่ามันคือกราฟไฮเปอร์โบลานะ แล้วดูเขาพูดถึงนี่ด้วยแกนสังยุคทำให้เรารู้เลยว่ามันคือกราฟไฮเปอร์โบลา อ่าจัดไฮเปอร์โบลาให้อยู่ในรูปทั่วไปคืออะไรฝั่งนี้เป็นหนึ่งแล้วฝั่งนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหม อ่ามาเริ่มจัดเลย เก้าหกห้าสิบสี่ อ่า เอาให้กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก็ต้องบวกเก้าถูกต้องไหม อันนี้ก็ต้องเป็นบวก สี่ อ่าอันนี้ก็ต้องบวกกลับเข้าไปให้ฝั่งนี้ด้วยเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด ลบหกสิบสี่ อันนี้ เมื่อย้ายมาก็ต้องเป็นลบ อ่ะเราก็ได้รูปกราฟกลายเป็น เก้า x บวกสามกำลังสอง ลบสิบหก y ลบสองกำลังสอง เท่ากับอ่าเมื่อเรามาบวกลบกันแล้วได้เป็น ลบร้อยสี่สิบสี่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้ด้านนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมทำให้ด้านนี้เป็นหนึ่งได้ต้องทำยังไงก็ต้องหารตลอดด้วยลบร้อยสี่สิบสี่ อ่าเรามาหารตลอดด้วยลบร้อยสี่สิบสี่ เครื่องหมายก็ต้องกลับบวกเป็นลบด้วยใช่ไหมเพราะเราหารด้วยลบร้อยสี่สิบสี่ อันนี้จะกลายเป็น อ่าเราบวกนำหน้าเนาะ สองกำลังสอง หารด้วยเก้าแล้วก็ลบด้วย x บวกสามกำลังสองหารสิบหก เท่ากับหนึ่ง เราได้รูปทั่วไปแล้วแล้ววันนี้มันเป็นสมการอะไรไฮเพอร์โบลาถูกต้องไหมสังเกตที่เครื่องหมายลบแล้วก็ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง อ่าไฮเพอร์โบลาแบบนี้มันเป็นไฮเพอร์โบลาแบบไหน เป็นไฮเพอร์โบลาตามแกนอะไรแกน y ถูกต้องปะเพราะว่ามัน ทำไม มันเป็นไฮเพอร์โบลาตามแกน y เพราะ y นำเห็นเปล่า y นำอ่ะเรารู้ว่ามันเป็น ไฮเปอร์ โบลา แบบนี้ ถูกต้องไหม อ่ะ จุดศูนย์กลาง อันนี้คือสิ่งที่เรารู้จากกราฟเนาะ จุดศูนย์กลางคือ ลบสามสอง มี a กำลังสองเท่ากับเก้า แล้วก็ b กำลังสองเท่ากับสิบหก เรารู้อะไรอีกไหม ก็ไม่รู้แล้วเนาะทีนี้เราก็มาดู ความสัมพันธ์ของกราฟไฮเปอร์โบลาเพื่ออะไร เขาต้องการให้เราหา f ใช่ไหมเรา f เป็นจุดโฟกัสของกราฟไฮเปอร์โบลา อ่าเราจะหา f ได้ยังไงว่าอยู่จุดอะไร ก็จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกต้องเปล่า c กำลังสองก็เท่ากับ a คือสามกำลังสอง สิบหกก็คือสี่กำลังสอง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าค่า c เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับห้า อ่ะ แล้วก็เรามาดูต่อว่า มันคือไฮเพอร์โบลาที่อยู่ที่ มีจุดศูนย์กลางคืออะไร คือ ลบสามสอง อ่ะ เราจะหาจุด จุดยอดได้ใช่ไหม จุดยอดคือ อันนี้เป็นจุดยอด ก็นับขึ้นไป กินับค่าอะไรบวกค่าอะไรเข้าไป บวกค่า x หรือค่า y ก็ต้องบวกที่คู่อันดับ y ถูกต้องไหม นี่คือจุดยอด ต่อไปจุดโฟกัส นี่คือจุดโฟกัส ก็ต้องบวกที่ค่า y เหมือนเดิม อ่ะ ไฮเปอร์โบลาก็ต้องมีสองอันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องมาลบออก ลบสาม ลบ อ่าเราได้ กราฟไฮเพอร์โบลาแบบคร่าวๆออกมาแล้ว ว่ามันได้ประมาณนี้ อ่ะ โจทย์ต้องการอะไรตอนแรกโจทย์บอก f เป็นจุดโฟกัสของกราฟ ที่อยู่ใน quadrant สองอ่ะ quadrant สองอยู่ตรงไหนดูซิ quadrant สองคือค่า a เป็น เฮ้ยขอโทษ quadrant สองค่า x เป็นลบค่า y เป็นบวกถูกต้องปะอ่ะดูซิมันอยู่ quadrant ไหน ตรงไหนคือตำแหน่งที่ quadrant สอง ตำแหน่งนี้ถูกต้องไหมค่า x เป็นลบค่า y เป็นบวกอ่ะเรารู้แล้วว่าจุดนี้คือจุด f นะ อ่ะนี่คือจุด f เรารู้แล้ว ต่อไปจุดอะไรที่เขาต้องการเขาบอก b เป็นจุดปลายแกนสังยุคซึ่งอยู่ใน quadrant หนึ่ง อ่ะจุดปลายแกนสังยุคหายังไงก็ต้องหาจากอันนี้แล้วก็เอามาบวกกับลบ b ใช่ไหมเราจะไปบวกเข้าที่ x หรือ y เราก็ต้องบวกเข้าที่ x ใช่เปล่า อ่ะ อันนี้ก็ได้กลายเป็น บวกเข้าไปสี่ เป็นหนึ่งสอง ส่วนฝั่งนี้ก็ลบสี่ เราหาได้หรือยังว่าจุด B อยู่ไหนอันนี้คือจุดปลายแกนสังยุคแล้วเนาะ จุด B คือ จุดใน quadrant หนึ่งเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าจุดนี้คือจุด B ต่อไปเราทำอะไรเราก็ต้องลากเส้น จุด F กับ B เชื่อมกันใช่ปะ อ่ะนี่คือเส้น เอฟ บี เราได้แล้ว สิ่งที่โจทย์ต้องการถามอะไรเขาบอก L เป็นเส้นตั้งฉากกับ เอฟ บี และผ่านจุดสี่ หกหาสมการของ L อ่ะ พี่ก็ลากเส้นขึ้นมาอีกเส้นตรงหนึ่งที่มันตั้งฉากถูกต้องไหม อ่ะ อันนี้เป็นฉากแล้วเขาก็บอกว่าผ่านจุดสี่ หก อันนี้คือพี่วาดรูปคร่าวๆเฉยๆเนาะไม่อันนี้อาจจะไม่ผ่านจุดนี้ก็ได้นะพี่แค่วาดคร่าวๆแต่สิ่งที่ผ่านแน่นอนคือจุดสี่ หกนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา นี่คือเส้นตรง L เราจะสร้างสมการได้สมการเส้นตรงเราต้องรู้อะไรบ้างต้องรู้ความชันกับจุดผ่านใช่ไหมอันนี้เรารู้จุดผ่านและเหลืออะไรที่เราไม่รู้เหลือความชัน อ่ะตอนนี้เราหาความชันเส้นตรง เอฟ บี ได้แล้วถูกต้องไหม ความชันเส้นตรง เอฟ บี ถ้ามันตั้งฉากกันแปลว่าอะไรความชันคูณกันมีค่าเท่ากับลบหนึ่งถูกต้องไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาความชันเส้นตรง L ได้แล้ว ว่ามันคือ อ่ะหาความชันเส้นตรง เอฟ บี ก่อนหายังไง เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถูกต้องปะ เดลต้า y ก็กลายเป็น ห้า ก็คือเอาเจ็ดลบสองต่อไปเดลต้า x คืออะไรเก้าลบสาม ลบหนึ่ง ก็กลายเป็นลบสี่ เพราะฉะนั้นเราหาได้แล้วว่าความชันเส้นตรง L เอ้ยความชันเส้นตรง L เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ สี่ส่วนห้าถูกต้องไหม เรารู้ความชันเรารู้จุดผ่านเพราะฉะนั้นเราหาสมการ L ได้แล้วคือ อะไร y ลบ y หนึ่งจุดผ่านจุดสี่หก เท่ากับ m คือความชัน m x ลบ x หนึ่ง x หนึ่งคือจุดสี่หก เราหาสมการเส้นตรงได้แล้ว ได้กลายเป็น เอาห้าคูณตลอด สี่ x ลบ ห้า y บวกสิบสี่ นี่คือสมการเส้นตรงที่เราหาออกมาได้ เสร็จแล้วนะข้อนี้จบแล้วง่ายปะ อ่าดูตรงกับข้อไหน ตรงกับจอยข้อสอง อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรยากเป็นโจทย์ภาคตัด กรวยง่ายๆก็คือเขาให้กราฟเรามาก่อนอื่นเลยเราก็ต้องรู้ก่อนว่ากราฟมันคือกราฟอะไรใช่ไหม เราก็เห็นเครื่องหมายลบอะไรแบบเนี้ยเราก็พยายามคิดว่าเออมันน่าจะเป็นไฮเปอร์โบลาเนาะ เออเราก็จัดรูปกำลังสองออกมาสุดท้ายเราก็จัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปคือฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์ พอเราได้รู้ออกมาแล้วว่ามันเป็นกราฟไฮเปอร์โบลาแบบไหนอะเรารู้ว่ามันเป็นไฮเปอร์โบลาแบบตามแกน y เพราะ y นำหน้า x จากสมการเขาบอกจุดศูนย์กลางเราด้วยแล้วก็บอกค่า a กำลังสองแล้วก็บอกค่า b กำลังสองมาจากสมการที่เราจัดรูปเสร็จแล้วเราจะทำให้เรารู้ได้หมดทั้งหมดนี้เลยถูกต้องปะ เราดูสิ่งที่โจทย์ต้องการโจทย์ต้องการ ว่า f คือจุดโฟกัสของกราฟ จากความสัมพันธ์ของไฮเพอร์โบลาก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คืออะไรจำได้เนาะ c คือจุดศูนย์กลางไปถึงจุดโฟกัส แล้ว a ก็คือจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดแล้ว b ก็เท่ากับจุดศูนย์กลางไปยังจุดปลายแกนสังยุค อ่ะถ้ารู้แบบนี้ข้อนี้น้องก็ทำได้สบายแต่ถ้าน้องไม่รู้นี่ก็ต้องไปทวนนะเรื่องนี้ก็มีโอกาสออกได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควรเก็บคะแนนมากๆเพราะมันไม่ยาก อ่ะพอเรารู้แบบนี้ เราก็หาจุด F มาได้ว่าอยู่ที่ไหน สุดท้ายเราก็หาจุด B ออกมาได้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนถูกต้องปะ แล้วเขาก็บอกว่ามีเส้นตรง L ตั้งฉากกับ เอฟ บี สิ่งที่เราต้องรู้ละก็คือ อ้าว มีเส้นตรง L มาตั้งฉากกับ เอฟ บี นะ แสดงว่าความชันของ เอฟ บี กับความชันของ L อ่ะคูณกันแล้วต้องเท่ากับลบหนึ่ง เพราะมันเป็นเส้นตรงที่มาตั้งฉากกัน เราหาความชัน เอฟ บี ได้ใช่ไหม จาก delta y by delta x เนาะ เราก็ทำให้เราหาความชัน L มาได้ เราจะสร้างสมการเส้นตรงได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ จุดผ่านแล้วก็รู้ความชันนั่นเอง สุดท้ายเราก็สร้างสมการ L ออกมาได้ เพราะเขาบอกจุดผ่านเรามา แล้วเราก็หาความชันออกมาได้แล้ว ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร วาดรูปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ อืม แค่นั้นแหละ เราก็ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่คล่องอะไรแบบนี้ ก็ใช้วิธีวาดรูปช่วยไปก็ได้เนาะ มันจะทำให้เห็นรูปมากขึ้น อ่า แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อาศัยสิ่งที่โจทย์บอกเรามาเนี่ย เพื่อหาความสัมพันธ์ คราวนี้ก็จบแล้วนะ